สวัสดีครับ ร้านเบสท์คอยล์ จัดจำหน่ายจ่ายแจก เหรียญกษาปณ์ไทย วันนี้ ทางร้าน นำเสนอ เหรียญ สิบ บาทสองสีนะครับ ปี สองพันห้าร้อย สามสิบสอง แบบไม่ผ่านใช้นะครับ ยังสวยครับ น้ำทองจับครับผม ยังสวยนะครับ อยู่ในตลับนะครับ เหรียญละ เก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ ปี สองห้าสามสอง แบบไม่ผ่านใช้นะครับ รายการต่อมานะครับ เหรียญหนึ่งบาท รัชกาลที่เก้า ตราแผ่นดิน พศสองห้าศูนย์ห้า ไม่ผ่านใช้ครับ เก่าเก็บนะครับ ยังสวยครับ น้ำทองยังจับ ครับผม มีเก็บปลายทางนะครับ สนใจทักมาครับ เหรียญละ หกสิบ บาทครับ ไม่ผ่านใช้นะครับ เก่าเก็บครับ หกสิบ บาทเท่านั้นครับ รายการต่อมาครับ ครุฑ เก้าเหลี่ยม สองห้าหนึ่งห้า นะครับ เหรียญแท้นะครับ ทางร้านเช็คแล้วครับ เหรียญแท้ครับ ยังสวยนะครับ ตัวหนังสือคมชัด ผ่านใช้แต่ยังสวยนะครับ ยังมีน้ำทองจับ เหรียญนี้ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ พร้อมตลับครับ มีเก็บปลายทางนะครับ สนใจทักมาครับ รายการต่อไป ครุฑเหมือนกันครับ ครับสนใจทักมานะครับ หรือจะแอดไลน์ บี ซี บี อาร์ สองเก้าสี่เจ็ด มีเก็บปลายทางครับ หรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ เหรียญครุฑหนึ่งบาท ชนิดหนึ่งบาทนะครับ พศหนึ่งเจ็ด สองห้าหนึ่งเจ็ดครับ ชนิดหนึ่งบาท ของแท้นะครับ ทางร้านเช็คให้แล้ว ยังสวยนะครับ รูปครุฑยังชัดเจนเลยครับ ผ่านใช้ครับ เหรียญนี้ ยังสวยนะครับ ราคา แปดสิบ บาทเท่านั้นครับ สนใจทักมาครับ ครับ รายการต่อไป เป็นเหรียญ กาญจนาภิเษก ครบ ห้าสิบ พรรษากาญจนาภิเษกครับ เหรียญนี้ไม่มีอุณาโลมนะครับ อุณาโลมก็คือตรงช่องกลางครับ ปั๊มผิดพลาดครับ ติดนิดหน่อย ติดนิดหน่อยครับ ปั๊มผิดพลาดครับ เหรียญนี้ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ สนใจทักมาเลยครับ ส่วนเหรียญนี้มีอุณาโลมครับ มีอุณาโลมครับ ยังสวยครับ น้ำทองยังจับ คู่นี้ขายเหมาๆไปเลยครับ สองร้อย บาท สนใจทักมานะครับ ขายเหมาๆไปเลยครับ สองร้อย บาทคู่นี้ครับ หรืออีกหนึ่งรายการครับ สนใจทักมานะครับ ร้านเบสคอยครับ มีเก็บปลายทางครับ อีกหนึ่งรายการครับ เหรียญหนึ่งบาทเรือสุพรรณหงส์ พศสองห้าสองศูนย์ ครับ เก่าเก็บครับ เหรียญนี้ สิบ บาทครับ สนใจทักมาครับ